เอ้าเพลงที่ท่านขอกันไว้ฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดข้อมูลนิดนึง ฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆในเขตบ้านค่ายนะจ๊ะ แดดร่มลมตกนะครับ เวลา 5 โมงเย็นนะครับ เวลาเลิกงานแล้วนะครับ คนไหนว่างๆก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาชมไลฟ์พวกเราได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า เดี๋ยววันนี้จะพามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆนะครับ พื้นที่กว้างๆเลยจ้ะ อยู่ในเขตบ้านค่ายนะครับ ตรงนี้เป็นโครงการใหญ่นะครับ เป็นของโครงการบ้านสวยอยู่แล้วรวยนะครับ ติดถนนสวนหลาวนะครับ สวนหลาวดอนจันทร์อยู่ในเขตอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวพื้นที่ 92 ตารางวาเลยนะครับ โอ้เกือบงานนึงเลยจ้ะ สเปคคร่าวๆคือ 3 นอน 3 น้ำ แล้วก็จอดรถยนต์ได้ถึง 4 คันเลยนะครับ หลังใหญ่มาก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ แล้วก็จะบอกว่าบ้านตรงนี้นะครับ บ้านเดี่ยวตรงนี้หน้าบ้านนี่กว้างถึง 13 เมตรเลยนะครับ แล้วก็ลึกถึง 29 เมตรเลยจ้ะ คือบ้านหลังใหญ่มากครับ เกือบ 1 งานเลยจ้ะ แล้วก็ตรงนี้จะบอกว่าผ่อนสบายนะครับ สบายมากๆเลยจ้ะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณเดือนละประมาณ 7-8 พันบาทเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะแถมเงินทำทุนให้สูงสุดถึง 300,000 บาทเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เหมาะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนู่นนี่นั่นนะครับโห เหลือเงินทอนเยอะๆเลยจ้ะ แล้วก็ไฟฟ้าประปา แล้วก็ไฟทางแสงสว่าง ไฟสองทางนะครับ เพียบพร้อมหมดจ้ะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลย แล้วก็เป็นชุมชนที่สะดวกสบายหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติด้วย แล้วก็การเดินทางไปทำงานในนิคมอะไรพวกนี้ก็สะดวกสบายมาก ๆ เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใกล้กับทางเข้าอุตสาหกรรมเหมราชบ้านค่ายนะครับ เพียงแค่ 100 เมตรเองจ้ะ โอ้โห เดินทางเพียงแค่100 เมตรเองจ้ะ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนตากสินนานาชาตินะครับเดินทางเพียงแค่2 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับตลาดสดบ้านค่ายแล้วก็ตลาดสดประชารัฐหรือตลาดสดหน้าวัดละหารไร่นะครับเดินทางเพียงแค่4 กิโลเมตร เพียงแค่4 กิโลเมตรเองจ้ะ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับตลาดนัดคลองถมบ้านค่ายนะครับเดินทางเพียงแค่5 กิโลเมตรจ้ะ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนวัดดอนจันทร์นะครับเดินทางเพียงแค่2 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนบ้านหนองละลอกนะครับเดินทางเพียงแค่4 กิโลเมตรจ้ะแล้วก็ใกล้สถานีอนามัยคลองน้ำเย็น800 เมตรเองนะครับแล้วก็ใกล้โรงพยาบาลบ้านค่ายเดินทางเพียงแค่6 กิโลเมตรเองจ้ะแล้วก็ตรงนี้เหมาะสำหรับคนที่ทำงานในละแวกนี้เลยครับจะบอกอย่างที่บอกนะครับอยู่ใกล้กับทางเข้าอุตสาหกรรมเหมราชบ้านค่ายนะครับเพียงแค่100 เมตรเท่านั้นเองจ้ะแล้วก็ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง6เพียงแค่6 กิโลเมตรเองนะครับแล้วก็ถ้าจะหากว่าจะเดินทางไปวัดละหารไร่นะครับก็เดินทางวัดละหารเดินทางไปวัดละหารไร่หลวงปู่ทิมนะครับเดินทางเพียงแค่8 นาทีเองจ้ะ แล้วก็เดินทางไปนิคมโรจนะบ้านค่ายก็ประมาณ15 นาทีนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าจะเดินทางไปเซ็นทรัลระยองก็ประมาณ20 นาทีจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับจะพามาชมบ้านสวยๆในเขตบ้านค่ายนะครับดูนะครับตรงนี้บ้านพร้อมขึ้นอีกหลายหลังเลยนะครับดูนะครับ คือเป็นบ้านเดี่ยวทั้งนั้นเลยนะครับพร้อมขึ้นอีกหลายสิบหลังเลยจ้ะแต่ว่าตอนนี้ พร้อมโอนเลยมี2หลังนะครับพร้อมโอนเลยจ้ะมี2หลังนะครับ ตรงนี้ จะบอกว่าโครงการเป็นบ้านที่สวยมากเลยนะครับเป็นหลังคา CPAC ทั้งโครงการเลยแล้วก็เป็นบ้านทรงหลังคาปั้นหยาทั้งโครงการเลยจ้ะวัสดุอุปกรณ์อะไรก็อย่างดีเลยนะครับดูนะครับนี่มีทีมงานสร้างตลอดเวลาเลยนะครับทำงานกันอย่างเร่งด่วนมากเลยนะครับดูนะครับบ้านขึ้นเป็นทิวเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับจะพามาชมบ้านสวยๆในเขตบ้านค่ายจ้ะ นี่เดี๋ยวผมหาซาวก่อน โอ้โห นะครับ นี่จะบอกว่าถนนตรงนี้หน้ากว้าง9 เมตรเลยนะครับรถยนต์ ขับสวนกันนี่แบบสบายๆแล้วครับแล้วก็สามารถกลับรถได้สบายๆนะครับ แล้วก็ โครงสร้างใหญ่โตมาก แล้วก็ตัวบ้านนี่ก็หลังใหญ่มากๆเลย ดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับ แล้วก็บ้านทุกหลังนี่จะได้เป็นรั้วสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับดูนะครับโอ้โหหลังใหญ่มากแล้วก็ราคา ย่อมเยามากๆเลยนะครับตรงนี้ได้เกือบ1งานเลยแต่ตรงนี้92ตารางวานะครับ หลังใหญ่มากเลยดูนะครับ ดูนะครับโอ้โห ถนนเมนหลักก็กว้างนะครับตอนนี้เหลือพร้อมโอนเพียงแค่2หลังนะครับพร้อมโอนเพียงแค่2หลังเองจ้ะ เดี๋ยวเรามาชมบ้านกันดีกว่า คุณเปิ้ลสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้คุณเปิ้ลจะพาชมบ้านสวยๆนะครับในเขตบ้านค่าย จังหวัดระยองนะครับหลังใหญ่มากนะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้เนาะตรงนี้หน้าบ้านกว้าง13เมตรนะครับแล้วก็ลึก29เมตรเลยจ้ะได้รั้วสแตนเลสนะครับโอ้โห ดูนะครับ ดูรั้วนะครับรั้วนี่ก็คุ้มค่าแล้วเนาะคุณเปิ้ลเนาะ รั้วใหญ่ๆเลยแล้วก็จะบอกว่าตรงนี้จอดรถยนต์นะครับขั้นต่ำนี่มี4คันแน่นอนเนาะตรงนี้สบายๆเลยมี4คันเนาะที่จอดรถกว้างขวางมากจอดได้ถึง4คันเลยจ้ะดูนะครับใหญ่มากเลย แล้วก็มีพื้นที่หน้าบ้านค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่เนาะ ดูนะครับ นี่นะครับทุกอย่างที่เห็นในนี้คือแถมทั้งหมดเลยนะครับได้ไม้หินอ่อนเลยเนาะตรงนี้เนาะคุณเปิ้ลเนาะ จอดรถยนต์ได้ถึง4คันเลยครับตรงนี้ หน้าบ้านนี่ก็สามารถจัดสวนปลูกพืชผักสวนครัวได้ทำเป็นทรงเป็นสวนได้แบบสบายๆเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ไป เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวบ้านกันดีกว่าเนาะตรงนี้ตรงส่วนของหน้าบ้านนี่ปูซีเมนต์ให้อย่างดีเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ สามารถเอารถยนต์เข้ามาจอดได้เลยสบายๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนั่งตะเมาะตะแมะสบายๆนะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้เป็นระเบียงนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็ปูกระเบื้องให้อย่างดีเลยเนาะกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเลยนะครับไปเดี๋ยวเรามาชมภายในตัวบ้านกันดีกว่าจะบอกว่าตรงนี้เป็นประตูกระจกบานสไลด์นะครับตรงนี้จะได้ในส่วนของเหล็กดัดด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ได้เหล็กดัดด้วยแล้วก็ได้มุ้งลวดด้วยนะครับว้าวโดนใจมากๆเลยเนาะตรงนี้ โอ้โดนใจมากๆเลยอ่ะ เอาไปหนึ่งแต่จ้า โดนใจเนาะ ว้าวแล้วก็ในส่วนของห้องโถงนี่ใหญ่โตมากนะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่
ดูนะครับในส่วนของห้องโถงนี่ตรงนี้จะได้เป็นฝ้าหลุมด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
แถมอะไรอีกนะ
แล้ว แถมไฟปรับได้4ระดับด้วยนะครับอันนี้แชงเกอร์กิล่า
แชงเกเรีย
<laughs> Chandelier นะครับสะกดผิดอีกแล้วจ้ะตรงนี้เป็น chandelier นะครับแล้วก็จะ
โคมไฟสวย
โคมไฟนี้สามารถปรับสีไฟได้4ระดับเนาะคุณเปิ้ลเนาะ ในสเปคเบื้องต้นนะครับแล้วก็ในภายในตัวบ้านนี่ในส่วนของห้องโถงนี่ได้เหล็กดัดทั้งหลังเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะโอ้โหโดนใจมากๆเลย
ๆห้องนอนแรกก็อยู่ได้
มาเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องนอนห้องที่1นะครับอันนี้เป็นส่วนของห้องนอนห้องที่1อันนี้ก็โอ้โหแสงสว่างดีมากเลยเนาะใหญ่ๆโตๆเนาะคุณเปิ้ลเนาะแสงสว่างดีมากเลยแล้วก็ตรงนี้จะได้ในส่วนของเหล็กดัดรอบบ้านเลยอ่ะมุ้งลวดอย่างดี
แถมผ้าม่านด้วยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวติดตั้งตอนหลังโอนค่ะ
แล้วต รงนี้จะได้ในส่วนของแถมผ้าม่านให้ด้วยนะครับตรงนี้ทางโครงการจะติดตั้งให้ หลังจากโอนเรียบร้อยแล้วเนาะคุณเปิ้ลเนาะว้าวโดนใจมากๆเลย อ่ะ ผ้าม่านนี่คือรอบหลังเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ พวกเราติดตั้งให้ ทั้งหลังเลยนะครับโดนใจมากๆเลยเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนห้องที่2เนาะ อันนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่2ตรงนี้ห้องใหญ่มากๆเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะโอ้ดูนะครับห้องใหญ่มากๆเลยแล้วก็เป็นมุ้งลวดเหล็กดัดแล้วก็เป็นกระจกบานสไลด์
แถมด้วย
ทั้งแถบเลยนะครับ
ใช่
โอ้ หลังใหญ่ๆแล้วก็ได้ของแถมค่อนข้างคุ้มค่ามากเลยเนาะเหล็กดัดนี่ก็คุ้มแล้วนะทั้งหลังเนาะคุณเปิ้ลเนาะโอ้โหโดนใจมากๆเลยเอาไปหนึ่งแต่จ้า
ค่ะ
นี่นะครับอันนี้ขึ้น เสาโครงของ ผ้าม่านไปเรียบร้อยมาแล้วเนาะ
ค่ะ
พร้อมติดตั้ง ผ้าม่านเลือกสีได้เลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำในส่วนของห้องนอนห้องที่2เนาะเป็นสุขภัณฑ์ของคอซ่านะครับ นี่นะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรไว้ให้เพียบพร้อมหมดแล้วด้านล่างก็ปูกระเบื้องกันลื่นไว้ให้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรไว้ให้เพียบพร้อมมาแล้วนะครับโอ้โดนใจมากๆเลย โดนใจมากๆเลยเอาไปหนึ่งแต่จ้า อ่ะอันนี้เป็นส่วนของห้องนอน ห้องที่2เนาะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องนอนห้องที่3เนาะอันนี้เป็นส่วนของห้องนอนห้องที่3นะครับห้องนอนห้องที่3ก็ใหญ่เนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่มีห้องน้ำด้วยค่ะ
แล้วก็ในส่วนของห้องนอนห้องที่3นี่ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับว้าว นี่นะครับเป็นสุขภัณฑ์ของคอซ่าเหมือนเดิมนะครับอันนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่2เนาะ
ใช่
เป็นห้องน้ำห้องที่2อยู่ในส่วนของห้องนอนห้องที่3เนาะเป็นสุขภัณฑ์ของคอซ่านะครับแล้วก็ด้านล่างก็ปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ติดตั้งกระเบื้องให้ถึงเพดานเหมือนเดิมแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับตรงนี้พร้อมเข้ามาอยู่ได้เลยนะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
โดนใจมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องถัดไปเนาะอันนี้จะเป็นส่วนของครัวเนาะอันนี้เป็นส่วนของครัวครัวนี้จะบอกว่าได้เคาน์เตอร์ซิงค์2ช่องเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะแล้วก็ได้เป็นเคาน์เตอร์ใหญ่เลยเนาะตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ติดตั้งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็ทำความสะอาดง่ายเนาะแล้วส่วนของด้านล่างนี่ก็เก็บวัสดุอุปกรณ์ได้แบบสบายๆเลยคือช่องเก็บของใหญ่มากเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่แล้ว
ว้าวโดนใจมากๆเลยแล้วในส่วนของครัวนี่จะมีห้องน้ำห้องที่3นะครับจะเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคุณเปิ้ลเนาะ
ใช่แล้วคุ้มมาก
คุ้มมากๆก็คือสเปคคือ3นอน3น้ำแล้วก็จอดรถยนต์ได้4คันนะครับผมวู้โดนใจมากเลยเนาะอ่ะในส่วนของห้องน้ำห้องที่3นะครับเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับเป็นสุขภัณฑ์ของคอซ่าเหมือนเดิมนะครับด้านล่างปูกระเบื้องกันลื่นให้อย่างดีนะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรไว้ให้เพียบพร้อมหมดแล้วนะครับแล้วก็ ดูนะครับปูกระเบื้องถึงเพดานเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยจ้าโดนใจมากๆเลยเอาไปอีกหนึ่งเตร ดูนะครับประตูอันนี้จะเป็นส่วนประตูของหลังบ้านเนาะ
ของห้องครัว
ของห้องครัวแล้วก็จะเปิดทะลุออกไปหลังบ้านคุณเปิ้ลเปิดให้หน่อย
เดี๋ยวเราไปเก็บพี่เก็บผักเก็บกะเพราแบบนี้ค่ะ
สวยงามสวยสดงดงามนะครับดูนะครับ แดดร่มลมตกเนาะแสง flare จ้ะอันนี้เป็นส่วนของหลังบ้านเนาะ
เดินมาเลยค่ะ
ตรง บริเวณรอบบ้านเนาะตรงนี้ตรงด้านข้างนี่จะปูในส่วนของซีเมนต์ให้ส่วนหนึ่งแล้วก็
ปูหญ้าให้
ปูหญ้าให้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีพื้นที่อยู่ด้านหลังเยอะมากๆบ้านทุกหลังนี่จะมีพื้นที่อยู่ด้านหลังค่อนข้างใหญ่มากๆนะคุณเปิ้ลเนาะ
เหลือว่างอีกเยอะเลย อยากจะทำห้องต่อเติมหรือปลูกต้นไม้
ถ้าต่อเติมนี่คือแบบเหลือๆเลยอะ สามารถสร้างบ้านย่อมๆได้อีกหลังเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะด้วยความที่พื้นที่ใหญ่มากเลยเนาะ แล้ว
สร้างทำสวนก็ได้ค่ะ
ทำสวนนู่นนี่นั่นปลูกพืชผักเอาไว้รับประทานเองได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็บ้านทุกหลังนี่คือมีถังสำรองน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำติดตั้งให้ทุกหลังเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะระบบท่อนู่นนี่นั่นเดินวายสายไว้ให้อย่างดีเลยนะครับตรงนี้โอ้โหโดนใจมากๆเลยเอาไปอีกหนึ่งแต่จ้า ไปเดี๋ยวเราไปชมในส่วน
อยากได้บ้านหลังใหญ่
อยากได้บ้านหลังใหญ่สเปคใหญ่ๆนะครับต่อสายตรงหาพวกเราได้เลยนะจ๊ะ ติดต่อสอบถามได้แล้วก็สามารถรับชมผลงานของพวกเราจากเพจที่ขึ้นอยู่ด้านล่างของไลฟ์ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามที่เบอร์ด้านล่างของไลฟ์ได้เลยจ้ะดูนะครับตรงนี้พื้นที่ด้านข้างค่อนข้างเหลือเยอะมากๆนะคุณเปิ้ลเนาะ จะมีส่วนของซีเมนต์แล้วก็เป็นส่วนของสนามหญ้านะครับตรงนี้ก็เดินได้สะดวกสบายรอบบ้านเลยแล้วก็สามารถจัดสวนนู่นนี่นั่นสวยๆได้เลยตรงนี้ไม้หินอ่อนนี่ก็แถมนะคุณเปิ้ลเนาะ ว้าวของแถมเยอะมากๆเลยสเปคตรงนี้อย่างที่บอกนะครับมุ้งลวดทั้งหลังเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ เหล็กดัดทั้งหลังด้วยเหล็กดัดมุ้งลวดทั้งหลังนะครับแล้วก็สเปคคือ3นอน3น้ำแล้วก็จอดรถยนต์ได้4คันนะครับเดี๋ยวเราไปแจ้งโปรโมชั่นกันดีกว่านะคุณเปิ้ลเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กับพวกเราทีมงาน Home for You Property Group ด้วยนะครับตอนนี้ในส่วนของลูกบ้านนี้ก็จะอยู่กันเต็มหมดแล้วเนาะคุณเปิ้ลเนาะเหลือตอนนี้เหลือโอนเพียงแค่2หลังเนาะเดี๋ยวแพนกล้องมางี้แล้วกันเอาตรงนี้ฝั่งนี้มันจะเป็นหลังไหมเอาหลังนี้ดีกว่านี่หลังใหญ่หลังใหญ่หลังใหญ่อยู่นี้
39
มาเดี๋ยวเรามาแจ้งใน ส่วนของรายละเอียดโปรโมชั่นแล้วก็รายละเอียดของตัวบ้านกันอีกรอบนะครับ ตรงนี้นะครับเราอยู่กันที่โครงการบ้านสวยอยู่แล้วรวยนะครับอยู่แล้วรวยจ้ะติดถนนสวนหลาวนะครับดอนจันนะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะจ๊ะเป็นบ้านเดี่ยว จะบอกว่าที่ดินใหญ่มากนะคุณเปิ้ลเนาะ92 ตารางวานะครับ3นอน3น้ำแล้วก็ จอดรถยนต์ได้4คันนะครับหน้าบ้านกว้าง14เมตรนะครับลึก29เมตรจ้ะตรงนี้จะบอกว่าผ่อนสบายมากๆเลยเนาะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละประมาณ 7-8 พันบาทเองนะครับแล้วก็ตรงนี้แถมเงินทำทุนให้สูงสุดถึง 300,000 บาทเลยโดนใจมากๆนะคุณเปิ้ลเนาะตรงนี้ แล้วก็ระบบไฟฟ้าประปาไฟส่องทางแสงสว่างนู่นนี่นั่นครบถ้วนสมบูรณ์หมดเนาะคุณเปิ้ลเนาะเป็นแหล่งชุมชนด้วยตรงนี้ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ทำงานในนิคมด้วยเพราะอยู่ตรงปากทางเข้านิคมเลยเนาะตรงนี้เนาะตรงนี้ใกล้กับทางเข้าอุตสาหกรรมเหมราชบ้านค่ายนะครับเดินทางเพียงแค่100เมตรนะครับย้ำเดินทางเพียงแค่100เมตรจ้ะโอ้โห ตื่นสมมติทำงาน8โมงเนาะตื่น7:59เนาะอาบน้ำ
ไม่ ไม่เข้าห้องน้ำหรอ
30 วินาที <laughs> เดินทางอีกนิดหน่อยเอง แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนตากสินนานาชาติเดินทางเพียงแค่2 กิโลเมตรเองเนาะแล้วก็ตรงนี้ใกล้กับตลาดสดบ้านค่ายแล้วก็ตลาด ประชารัฐหรือว่าตลาดหน้าวัดละหารไร่นะครับเดินทางเพียงแค่4 กิโลเมตรเองจ้ะแล้วก็ตรงนี้ใกล้กับตลาดนัดคลองถมบ้านค่ายนะครับเดินทางเพียงแค่5 กิโลเมตรจ้ะ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนวัดดอนจันทร์นะครับเดินทางเพียงแค่2 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ใกล้กับโรงเรียนบ้านหนองละลอกนะครับเดินทางเพียงแค่4 กิโลเมตรจ้ะแล้วก็ใกล้กับสถานีอนามัยคลองน้ำเย็นนะครับ800 เมตรเองจ้ะแล้วก็ใกล้กับโรงพยาบาล บ้านค่าย6 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง6 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้ใกล้กับวัดละหารไร่หลวงปู่ทิมเพียงแค่8 นาทีเองจ้ะแล้วถ้าหากว่าจะเดินทางไปนิคมนะ ขอย้ำอีกนิดนึงเนาะตรงนี้ใกล้กับทางเข้าอุตสาหกรรมเหมราชบ้านค่ายเพียงแค่100 เมตรนะครับแล้วก็เดินทางไปนิคมโรจนะบ้านค่าย15 นาทีเองจ้ะหากว่าจะเดินทางไปเซ็นทรัลระยองก็เพียงแค่20 นาทีนะครับ ทวนอีกนิดนึงเนาะตรงนี้ถ้าเดินทางไปวัดละหารไร่ก็ประมาณ8 นาทีเองเนาะคุณเปิ้ลเนาะว้าวโดนใจมากๆเลยมาพูดในส่วนของของแถมกันบ้างดีกว่า ในส่วนของของแถมนะครับตรงนี้ มีฟรีค่าประเมินนะครับแล้วก็ค่าจดจำนองนะครับในส่วนของธนาคารทหารในส่วนของ ธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับโอ้ตายแล้วลิ้นพันๆกันเนาะพันๆกันเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ
ไม่ต้องมีเงิน
ไม่ต้องมีเงินจองเนาะ
ค่ะ
ว้าวโดนใจมากๆเลยตรงนี้ไม่ต้องมีเงินจองนะครับแล้วก็ไม่ต้องวางเงินดาวนะจ๊ะ แล้วก็จะมีของแถมสุดพิเศษเพิ่มอีกนะครับตรงนี้คือ แถมฟรีค่าโอนนะจ๊ะโอ้แล้วก็ ฟรีค่ามิเตอร์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ฟรีมิเตอร์น้ำประปานะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับฟรีประตูรั้วสแตนเลสทั้งหลังนะครับพร้อมรีโมทอัตโนมัติทั้งหลังเลยจ้าโอ้โหได้ตรงนี้ได้รีโมทอัตโนมัติด้วยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ แล้วก็ จะบอกว่าภายในบ้านนะครับอย่างที่แจ้งนิดนึงในเบื้องต้นของคลิปนะครับตรงนี้ไฟฟ้าในส่วนของห้องโถงนี่สามารถเปลี่ยนสีได้4ระดับเนาะคุณเปิ้ลเนาะ เปลี่ยนสีไปด้วยแล้วก็เต้นไปตาม step ได้ด้วยเนาะตรงนี้เนาะคุณเปิ้ลเนาะแล้วก็ฟรีแอร์ให้1เครื่องนะครับโอ้โหโดนใจมากๆเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับ ได้ในส่วนของฟรีปั๊มน้ำแล้วก็แทงน้ำนะครับ ครับผมโดนใจมากเลย แล้วก็ฟรีผ้าม่านสวยหรูทั้งหลังเลยเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
โอ้ตายแล้วสงสัยข้างบ้านรบกัน <laughs> เราแพนกล้องมางี้ดีกว่า ตรงนี้ได้ส่วนย้ำอีกรอบนะตรงนี้ฟรีในส่วนของผ้าม่านสวยหรูทั้งหลังเนาะคุณเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ ย้ำอีกรอบนะครับ เมื่อกี้หลุดไปนิดนึงเดี๋ยวอนุญาตกล่าวใหม่อีกรอบเนาะ ฟรีในส่วนของผ้าม่านสวยหรูเนาะแล้วก็ฟรีเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับแล้วก็ฟรีเทคอนกรีตพื้นปูนโรงรถถึงรั้วเนาะคุณเปิ้ลเนาะนี่เนาะตรงนี้เลยเนาะด้านล่างนี่เลยเนาะ แล้วก็พร้อมตรงนี้ฟรีพร้อมปูหญ้าจัดสวนด้วยเนาะโอ้ของแถมค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีพิเศษมากไปกว่านั้นนะครับก็คือของแถมผ่านพวกเราอีก7รายการนะครับอันนี้มอบให้พิเศษเข้าไปอีกจ้ะ ของแถมพิเศษก็คือ1แถมชุดผ้านวมชุดใหญ่ให้1ชุดนะครับ เอาไว้นอนห่มกันตะเมาะตะแม่เนาะคุณเปิ้ลเนาะแล้วก็2แถมหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับเอาไว้ทอดหมูทอดไก่แบบไร้น้ำมันได้เลยจ้ะแล้วก็3แถมหม้อซุกี้ชุดใหญ่ๆเอาไว้ทำกินในวันหยุดกันนะครับทำซุกี้กินวันหยุดจ้ะแล้วก็4แถมพัดลมฮาตาลิตัวใหญ่ให้1ตัวนะครับแล้วก็5แถมเครื่องปั่นผลไม้นะครับเอาไว้ปั่นผักผลไม้ได้สบายๆนะคุณเปิ้ลเนาะแล้วก็6แถมกระติกน้ำร้อนนะครับเอาไว้ชงชากาแฟนู่นนี่นั่นได้สบายๆเนาะแล้วก็7แถมชุดมีดทำครัวนะครับโอ้โหเอาไว้ทำกับข้าวกินกันหรือไม่งั้นก็เอาไว้รบกันก็ได้เนาะคุณเปิ้ลเนาะโอเคโอเคโอเค มา แล้วก็สำหรับ ผมหาอันนี้นิดนึง แล้วก็สำหรับลูกค้านะครับที่อยากเหลือเงินทำทุนอยากผ่อนบ้านไม่แพงนะครับอยากได้บ้านทำเลไหนใกล้ที่ทำงานยังไงนู่นนี่นั่นยังไงนะครับสามารถสอบถามที่พวกเราได้เลยนะครับถือสลิป 3-6 เดือนมาคุยกับพวกเราได้เลยจ้ะแล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีบ้านแต่ว่าติดปัญหาแบ็คลิสต์นะครับเรายินดีให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยแก้ไขแล้วก็รับปิดหนี้ให้ด้วยนะครับดูเป็นเคส by เคสไปเลยจ้ะแล้วก็สำหรับท่านที่เครดิตดีผ่อนปกติแต่ภาระเยอะผ่อนหลายทางอยากรวมหนี้มาผ่อนบ้านทางเดียวนะครับ เราก็ยินดีให้คำแนะนำนะจ๊ะแล้วก็สำหรับท่านที่อยากมีรายได้เสริมรายได้พิเศษนะครับเพียงท่านแนะนำเพื่อนมาซื้อบ้านกับเรานะครับรับค่าแนะนำไปเลยจ้ะ 10,000 บาทโอ้โหโดนใจมากๆเลยพวกเรามีคติประจำใจในการทำงานมีอยู่3อย่าง 1 จริงใจ 2 จริงใจ 3 จริงใจแล้วก็4ผมหล่อที่สุดในระยองเลยจ้าโดนใจมากๆเลย ย้ำนะครับเหลือแค่2หลังเท่านั้นนะครับเหลือแค่2หลังเท่านั้นคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อโทรมาสอบถามพวกเราได้เลยวันนี้พวกเราทีมงาน Home for You Property Group ขอจบ EP ไว้ที่ประมาณนี้เนาะวันนี้สวัสดีครับ mini heart ให้กับลูกค้าทุกคนจ้าบ๊ายบายบุ้ย